สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพนัญเชิงวรมหาวิหารแล้วนะคะ วัดพนัญเชิงเป็นวัดเก่า
ซื้อที่ดินถวายวัดเป็นการ
สร้างขึ้นเมื่อพ.
ขอขมากรรมต่อผืนพระแม่ธรณี
ศ. 1867 ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี
เราได้เกียรติ
รู้เรื่องจิตเกษมไหม
นี่คือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ
คนจะไม่เคยทราบเรื่องจิตเกษมเนี่ย จิตเกษมจิตเกษมกับปุถุชนเหมือนเรากับจิตเกษมของพระอรหันต์ไม่เหมือนกัน
ข้างในนี้คือพระพุทธรูปทองคำนะคะ ตรงนี้คือพระพุทธรูปปางสุโขทัยนะคะ ตอนนี้เราก็จะกำลังจะไปที่จุดขายของฝากกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ วันนี้เดิมพระเจ้าอู่ทองสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 1900 สำหรับเป็นสำนักของพระสงฆ์ เรียกนามนิกายนี้ว่าคณะป่าแก้ว จึงได้นามว่าวัดป่าแก้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นพระอุโบสถนะคะ ของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองสร้างขึ้นเมื่อ สถาปนาเป็นพระอารามหลวงค่ะ อันนี้คือพระพุทธ ชัยมงคลนะคะ นี่คือพระเจดีย์ชัยมงคลนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ ก็ต้องโยนเหรียญลงไปข้างใต้ ข้างใต้ก็จะเป็น อ่ะมึงเอา
นี่มังนี่นี่
อ่ะคนละเหรียญ นะคะ
ได้แล้ว
บริเวณรอบๆของเจดีย์นะคะ
เดินไป
เออเนี่ยข้างล่างสวยอ่ะ
หันหน้ามาเรียนตรงนั้นแหละ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดหน้าพระเมรุต่อไป จะพาไปชมโบสถ์เลยค่ะ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์พงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ตอนหนึ่งเป็นสถานที่พระมหาประพันธ์พระเจ้าหงสาวดีรัชกาลที่9ใช้เจรจาสงบศึก ทรงจัดสร้างพระพาอัญเชิญพระพุทธธรรมสงฆ์ประดิษฐานเป็นประธานในปีพ.ศ. 2112 ไทยแพ้พม่าทำให้ในครั้งนั้นไทยต้องเสียช้างเผือกสี่เชือกขุนศึกสามคนคือพระราม เนศวรพระยาจักรีพระยาสุนทรสงครามที่เป็นหัวหน้าที่คิดเสือศึกกลับไปเมืองหงสาวดีและยังต้องทรงส่วย อีกด้วย ตรงนี้คือวิหารน้อย วิหารน้อยหรือวิหารเขียนเป็นอาคารก่ออิฐ ถือปูนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าผนังด้านหน้าเจาะช่องประตูหนึ่งช่อง ผนังด้านที่ เหลือ เจาะช่องหน้าต่างด้านละหนึ่งช่องซุ้มประตูหน้าต่างประดับปูน ปั้นปิดทองเป็นลาย พันพฤกษาแบบฝรั่งปนจีน ตามที่นิยมกันในสมัยรัชกาลที่3ถึง4นี่คือหลวงพ่อคันธารราช นี่คือหลวงพ่อขาวอายุ500 ปี ตรงนี้คือพระพุทธลีลา800 ปี สมัยลพบุรีณพระวิหารหลวง
โอเค
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดมเหยงนะคะ ก่อนจะเข้าต้องซื้อบัตรก่อนนะคนไทย 10 บาท และคนต่างชาติ 50 บาท เดี๋ยวจะพาไปชมข้างใน ตรงนี้นะคะเป็นพระอุโบสถค่ะ เป็นอาคารรูปสามเหลี่ยมผืนผ้า นิยมสร้างกันในสมัยอยุธยาตอนปลาย ตรงนี้นะคะคือที่ไหว้พระของวัดมเหยงนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเจดีย์ลายค่ะ เป็นพระเจดีย์ระฆังตั้งอยู่บนฐานย่อมุม มีลักษณะดังกล่าวเป็นลักษณะของเจดีย์ทรงพระคลังที่นิยมสร้างกันในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ ที่ถูกพม่าเผา ไว้ตอนสมัย อะไรไม่รู้จำไม่ได้ นี่ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาเที่ยวกันในอยุธยา
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำอยุธยานะคะ
สถานที่นี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอยุธยานะคะ ถือว่าได้เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนี้เลยก็เป็นได้
ค่ะเราก็กำลังจะล่องเรือไปทั่วตลาดน้ำนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งเรือเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ
10 นาที
แล้วตอนนี้เราก็จะพาไปเดินชมตลาดน้ำกันนะคะ
นี่ก็เป็นร้านขายของฝากนะคะ แล้วก็จะเป็นตามแนวอันนี้ยาว
ก็คือที่ขายขนมไทยนะคะขนมต่างๆค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเป็นโซนของอาหารนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอที่ท่องเที่ยวในอยุธยาค่ะ
และที่ก็เป็นที่สุดท้ายที่เราจะถ่ายทำกันนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ